สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่อง Chor and Cher นะคะ หลังจากหายไปนาน วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันคะ
ใช่ว่าอยากจับบุกกับบ้ากันนะ
หรอคะอืม
ช่วยพี่ด้วยนะติดตามน้องฮอกับพี่ด้วยนะยังแกน้องด้วยนะติดตามน้องฮอกับพี่ด้วยนะ
<laughs>
ยังแกน้องด้วยนะติดตามน้องฮอกับพี่ด้วยนะ
อาจารย์จ้าจ้า
ไปกันเลยนะ
ไปกันเลย คนตอนนี้เราก็ถึง แอตแลนติส รีสอร์ทแล้วนะคะ
อ่ะพอจะ
อันนี้เราไม่ได้ถ่ายตอนมาถึงเพราะว่าเราเราทนไม่ไหวเรารอไม่ไหวค่ะ ก็จะมีสองห้องนอน อันนี้คือเปิดระเบียงมาก็ลงได้เลยค่ะ
เหยียบเหยียบค่ะ
ลึกไหมป๊าป๊า
ลึกลึก
ป๊าป๊ายืนถึงไหม อ่าป๊าป๊าก็ยืนถึงนี่นะ
จับนะจับไว้ก่อนนะลูกอย่าขยับนะ
นี่ค่ะ
จับไว้นะจับไว้นะ
มันจะมีตึกหลายๆตึก
อย่าระวังคว่ำนะอย่าเพิ่งขยับตัวนะลูกนะ
แต่ว่าเราเอาห้องที่ มีระเบียงค่ะ
รอป๊านะ
แล้วก็เปิดลงไปได้เลย
พี่เชื่อเอาขา
บินมาแล้ว
อู้ห
ที่นี่
ู
มาได้
ได้ไหมคะพี่เชอร์
ได้
ป๊าป๊าระวังมันคว่ำนะของพี่เชอร์ ดูพี่เชอร์เกร็งๆ <laughs> ได้ไหมลูก ดูพี่เชอร์เกร็งๆ
นี่ เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันเดี๋ยวกันนะ มาโกนคว่ำหนึ่งเลยลูกเอ้ย
นาเติร์กไปจับพี่เชอร์ไว้ ของชอไม่คว่ำหรอก มันมันจะคว่ำแบบขาติดอะเธอ
อืม
นึกออกปะเด็กเล็กอะ
หายใจไม่ออก
เฮ้ย ไหน ปีนปีนปีน อูเดอร์แมน
มองหาไม่เห็นนี่
ฮะอะไรนะคะ โอ้โห ไม่ถ้าชูชีพพี่เชอร์มันลงไปในนั้นได้มันก็จะไม่ คนสวย
ต่อไปก็จะมองกัน
คนสวยกะ
เออเอาว่ายไปว่ายไปบูบู
ไป อ่ะ
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
ไอ้ฉันมองหาไม่เห็นเลย
โอ้โห
ฉันมองเขาเห็นมันติด
คนสวย
มัน
ไปมา
ดู
โอ้ย
บุญ
ไปลูก ไปเลย นี่ไง
ทำได้
บ๊ายบา
อันนี้สวยจัง
ย
เดี๋ยวฟ้าเข้าไปเล่นสไลเดอร์
น่ะตรงขาวๆแม่ว่าน่าจะใช่นะป๊าป๊า
ไหนที่เจออยู่ไหนเนี่ย
นี้เราก็มาวันธรรมดาค่ะ คนไม่เยอะเลย แล้วก็อันนี้ส่วนมากเขาน่าจะเป็นห้องปล่อยเช่าก็เลยแบบ ไม่ค่อยมีคนดีค่ะ อ่ะเรามาดูเจ้าแฝดเล่นน้ำกัน
โอ้ยสไลเดอร์
บ๊ายบาย ตาเอ ตาเอ ชอ อยู่ข้างบนนี้ ว้าว
จะหาแม่หายังไงลูก
กระโดดมาเลย
ไปแม่ไป
นี่มีพี่เล่นสไลเดอร์อยู่ด้วยค่ะ จ๋า พี่เชอ bye bye หน่อย bye เดี๋ยวแม่จะพาชมรอบๆนะคะ ไม่รู้มีตึกไหนบ้าง ก็จะมีหลายๆตึก ครับ
คนตะบาน
ครับ
ข้างล่าง
ครับ
มันก็ไปแล้วนะ
ไม่ออกเลยชอบครับ
ไปทางซ้ายไปทางซ้าย ไม่ลงไม่ลงแล้ว
แม่จะดูว่ามันมีตรงไหนอีก
อย่าทำน้ำออกเลย อย่าทำน้ำออก
เรือดำน้ำออก เรือดำน้ำว่ายมาตรงนี้สิคะ ดูคุณหมูสิคะ
เก่ง เก่งกอดกอดแน่นเลย
บาย บายบายบาย
พี่เจ้าดูทำหน้า
กอดเก่งเลย
แห้งจริงเก่ง
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะ
อืม
ว่ายน้ำได้ปะ
น้ำแล้ว
ลอยได้ปะ
เนี่ยลอยอยู่ยังไม่ได้จับเลย
เอ้ย
บางก็จมน้ำ บางก็บางกล้อง
ไม่วางแล้วกล้องมันดำน้ำได้ไม่วางหรอกไปเลย เล่นสไลเดอร์กันสไลเดอร์มันขึ้นทางไหนนะ
กล้องพัง
ได้ไหมคะพี่เชอ
ขึ้นทางนี้เหรอ
กล้องพัง
หัดลอยสิลูกเอ้ย
เร็ว โอ้โหเธออ๋อน่าสนุกมากเลย
ไปตัก
อันเนี้ยค่ะแม่จองเป็นวันธรรมดาไปก็ค่าห้องมันก็มีก็มีหลายเรทนะแต่ว่า แม่โอเคที่สองพันหกแม่ก็เลยกดสองพันหกเลยมันก็จะได้สองห้องนอนค่ะหนึ่ง sofa bed แล้วก็มีอุปกรณ์ครัวครบเลย ก็สามารถทำครัวได้ค่ะซื้อกับข้าวมาทำเนาะ อันนี้ก็เหมาะกับการมาแบบครอบครัวมากค่ะแล้วก็ราคา น่ารักน่ารักเนาะ <laughs> อันนี้น้องจะเล่นสไลเดอร์แล้วค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเราพี่เดี๋ยวเราพี่ปอมาเราไปรอเป้าพี่ปอ
จะอยู่ข้างบน
เธออยู่ข้างบน
อย่าอยู่ข้างบน
ลองลื่นนะลองลื่นนะ
พี่เจอไปแล้วพี่เจอไปแล้ว เจอไปแล้ว
รอรอรอก่อนขึ้นขึ้นไปรอก่อน รอก่อนรอ
นี่ไงอยู่ข้างบน
อ๋อนู่นไงป๊าป๊าอยู่ฝั่งนู้น ของเด็กอะค่ะ ป๊าป๊าจะทำชอจมปะเนี่ยหมุมบุ๋มปะเนี่ย ดูน้องชอนะคะน้องชอกำลังจะลงมา ป๊าป๊ามาแล้ว พร้อมนะคะ เอ้า <laughs> สอดสู้ไม่สู้ ว้าว มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะอ้ายชอ ได้ได้ชอบอกเอาอีกสิบรอบ
ไอ้ไหม ไอ้ก่อน
ไอ้ไอ้
ไม่จมไอ้เปล่าไอ้เปล่า
เอาอีกสิบรอบ นู่นป๊าป๊ามีตรงของเด็กอยู่ตรงนู้นค่ะ
ได้ถึงแล้วถึงแล
อืม ย้ืนจับจับเป้าขึ้นได้ป่ะ
ว
เหนื่อยไหม เหนื่อยป่ะ ไอตัวได้ไหม พี่เชอร์กลัวเหรอ พี่เชอร์ไปน้ำตกว่าไปไม่ไป ไปอ่ะให้เติร์พาไปเลยพี่เชอร์กำลังขับเครื่องบินเข้าไหวไหมไหวไหม ไหวไหม ไหวไหมลูก ก็ต้องไป โหมีพึ่งด้วยเนี่ย
บ๊าบ้าบ๊าบ้าต้องอยู่ข้างนอกไทย
เหรอ ไหนเราไปดูซิขึ้นทางไหน
ที่ที่ยัง
อืมพอว่า
น้ำดา
อืมถึงแล้วถึงพื้นแล้ว ก็เราก็ไหว้เอาสิ